ครับ สวัสดีครับ พบกับ Tikmak เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูบวบนะครับ อันนี้เป็นบวบหวานนะครับ บวบหอมหวานนะครับ ครับ ต้มก็อร่อย ผัดก็ดีนะครับ ส่วนมากผมก็ชอบผัดใส่ไข่นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการปลูกนะครับ อันนี้ปลูกแบบหยอดหลุมนะครับ โดยการหมักดินไว้นะครับ หมักดินโดยการใช้ดินขี้งัวขี้ไก่ ขี้สารพัดขี้ที่เรามีนะครับ ทำไมถึงปลูกหลุมหนึ่งหลายเมล็ดนะครับ มีเหตุผลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้เขาโตขึ้นไปก่อนนะครับ ที่เราจะเอาไว้หลุมหนึ่ง ประมาณ 1-2 เมล็ดดูที่ตัวที่เขาแข็งแรงนะครับ ถ้าเราปลูกอย่างเงี้ย ถ้าแมลง มากัดหรือตายนะครับ 1-2 เมล็ดเนี่ยเขาจะ โตไม่ทันเพื่อนนะครับ ถ้าเราปลูกจำนวนมากทีนี้เราปลูกจำนวนน้อยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย เราก็ไปเรื่อยๆครับเพราะเราทำเกษตรกินเองเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เกษตรในกรุงครับ กลางกรุงครับ ชานกรุงแล้วแต่พื้นที่ใครมีนะครับ ที่ผมก็ได้ปลูกมาก่อนประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ครับเขาก็จะเลื้อย เรามีอะไรใส่นั้นครับ ผมมีอันนี้ผมก็ใส่นี้ครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวจะให้เขาเลื้อยขึ้นมาที่เราทำไว้นะครับ โครงสร้างที่เราทำไว้ ครับ ก็จะมาบอกว่า สาเหตุที่เราทำไมปลูกหลายหลุมนะครับเนี่ยครับ ที่ทุกคนพลาดนะครับ ห้ามทำนะครับ ถ้าอยากให้ โตทันเพื่อนนะครับ โตไวครับนี่ครับ เหตุผลครับ ตื่นเช้าเรามาตรวจสอบแปลงนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าหนอนหรือตั๊กแตนหรือจังกระจันหรือจิ้งหรีดนะครับ เขาจะมากัดเราเนี่ยครับพอถ้ากัดปุ๊บ ตายเลยครับ กัดตรงข้อนี้ไม่สามารถที่จะแตกยอดออกได้นะครับเห็นไหมแต่ถ้า เขามาตัดตรงแตกตรงข้อยอด อันนี้มันยังไม่ได้แทงยอดนะครับนี่อย่างเงี้ยกำลังแทงยอด อันนี้ใบหนึ่งนี่ยังไม่นั่นครับ ใบสองใบสามถ้าเขาตัดที่เขาตัดยอดที่ใบสามนะครับ เขาจะแตกยอดได้ครับแต่นี่เขาตัดที่โคนเราเลยครับ อันนี้ไม่สามารถแตกยอดได้ เป็นสาเหตุที่เราจะต้อง1 2 3ปลูก3 ถึง 4ต้นไว้ครับ แล้วดูต้นที่สมบูรณ์ที่สุดครับ เราจะเลือกไว้แค่2ต้นเท่านั้นนะครับ1 ถึง 2ต้นนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมก็ นี่ครับ อันนี้เป็นมะระนะครับมะระจีนลูกใหญ่ลูกยาวนะครับ นี่ก็อายุก็ประมาณ 8 วันเหมือนกันครับ บางหลุมผมก็ใส่เยอะนะครับนี่ ผมจะปลูกนี่ครับ อันนี้ผมก็ปลูกก็1 2 3 4 5หลุมนี่5เมล็ดเลยครับผมปลูกไป ไม่ได้เราจับหย่อนลงไปเราไม่ได้ นั่นครับ เราปลูกเองครับ อันนี้ก็คือ ฟักนะครับ อันนี้เป็นฟักน้ำ ฟักลูกกลมๆครับ ลูกเหมือนแตงโมอันนี้ครับ แล้วก็ปลูกรวมกันเลย เดี๋ยวผมจะให้ขึ้นที่เดียวกันเนี่ยครับ ถามว่าปลูกถี่ไหมอะไรไหมก็เดี๋ยวค่อยดูผลงานครับ อยู่ที่ดินและแร่ธาตุและปุ๋ยครับ ถ้าเราบริหารบำรุงดีๆก็ได้หมดครับ เราทำอินทรีย์ ก็มีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ กลยุทธ์ นะครับ น่าจะปลูกที่เสานะครับ เดี๋ยวจะให้ นี่เขาก็เริ่ม แทงยอดที่2แล้วก็ที่3ขึ้นมาแล้วนะครับ ใบ1ใบ2นี่ครับ ใบ3นะครับกำลังมา เดี๋ยวพอขึ้นใบ3ปุ๊บเขาจะเริ่มมีหนวดแล้ว มีหนวดปุ๊บเดี๋ยวให้เขาขึ้นนี่เดี๋ยวเราจะทำร้านขึ้นครับอันนี้ครับโครงสร้างเราจะทำ ก็นั่งตรงนี้พอดีนะฮะบรรยากาศหน้าบ้าน นะครับง่ายๆเรามาดูที่เราปลูกไปแล้วประมาณ 14-15 วันนะครับ2อาทิตย์ นี่ครับ รุ่นแรกของเรานะครับนี่ครับ กี่ใบแล้วเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบนะครับ12ใบ เฉลี่ยก็ วันละ2วัน1ใบนะครับเฉลี่ยนะครับ พอเขาจับหนวดนี่ครับหนวดเขาจับดูใกล้ครับ เขาจะไปไวมากเขาจะดึงตัวเองขึ้นไปเลยครับผมจะให้เขาขึ้นไปตรงโน้นเลยขึ้นไป ทำร่มแล้วเวลามีลูกเขาก็จะย้อยลงมาแล้วก็ เก็บกินง่ายครับเก็บกินง่าย ครับ ก็อันนี้ถั่วพ้านะครับ นี่ขึ้นไปที่เดียวกันนี่แหละครับ ใครบอกปลูกถี่ปลูกห่างไม่รู้ครับผมปลูกไปอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เมลอนนะครับนี่เมลอนกะเพรา ใช้ยาปลูกไปมีอะไรก็ปลูกกินกันไปเลยครับ ทำร่มด้วยครับ ธรรมชาติไม่ธรรมชาติก็ เราก็ เลี้ยงมิ้มไว้นะครับ เพื่อผสมเกสร นั่นมีดอกไม้เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูดีๆครับ ก็นี่ครับบินอยู่นี่แหละครับนี่ครับแล้วก็หลังเลยอยู่นี่อยู่บ้านเราเลยตรงนี้เลย เพื่อผสมเกสรนะครับอันนี้ก็นี่มะอึมะอึนะครับ มะอึ มะอึตัวนี้จะขนน้อยนะครับไม่มีหนามนะครับนี่ครับหนามไม่มีปกติจะมีหนามนะครับ แต่มีขนนะครับ แต่ลูกเขาไม่มีขนเยอะนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ที่เราได้มาจากศรีสะเกษนะครับ มีอะไรก็ปลูกไปครับอันนี้เยอะมากครับ เราถอนทิ้งไปมากแล้วฟ้าทลายโจรครับเยอะมากแม่พันธุ์นี้ครับขึ้นเต็มหมดครับฟ้าทลายโจร นี่เป็นเต็มสวนเลยนะครับนี่ครับ พ่อแม่พันธุ์เขายังอยู่ผมก็เอาหมักเป็นปุ๋ยไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยแน่นกันไปเลย มีทุกอย่างอันนี้ก็ คันทรงครับ ยอดกำลังกินเลยครับ นี่ตัดนะครับตัดแตกตัดแตกน้ำลดครับ นี่พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ตรงนี้ครับ พื้นที่เล็กๆครับ ไม่เยอะเราก็ปลูกได้โอเค ขอบคุณครับ